มาสริงคาน แทงต่อมาวิลเลียมโอ้โหพลิกสวยเลยครับวิลเลียมติดเครื่องมาให้ต่อช่องนี้ยังถึงครับ ดานิโลแทงต่อมาวิลเลียมเอริเก้ ประสานงานลงตัวถึงเส้นหลังแล้วหักกลับมาจุดนัดพบลูกเดียวโอ้โหทำสุดๆไปเลยครับ 2-2 กลับเข้าสู่เกมของสุพรรณโดยดานิโลเวสอีกแล้วครับ
นาที 64 นะครับสุพรรณบุรีครับกองเชียร์ที่ตามมานี่ได้เฮลั่นเลยครับแล้ววิ่งเข้ามาซัดลูกนี้นี่หายเลยครับ สุประโชคยิง2ดานิโลก็ยิง2เหมือนกันนะครับเกมกลับมาเท่ากันแล้วครับ ดูจังหวะภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ เข้าทำของสุพรรณบุรีเล่นกันอยู่2คนเนี่ยครับดานิโลเล่นกับวิลเลียมเอลิเก้นะครับให้แล้ว ดูการหาพื้นที่ครับวิ่งเข้ามาแปรลูกนี้
โอ้โห
และเล็งไปเสาไกลนะครับทำให้ศิวรักษ์นั้น เซฟไม่ถึงจริงครับพยายามจะเหยียดปลายมือแล้วแต่ไม่ใกล้เคียงเลยครับจังหวะเซฟ
อันนี้คือเปิดจุดนัดพบเลยนะครับ เปิดตามความรู้สึกครับวิลเลียมเอริเก้อยู่ที่ดานิโลเลยครับว่าจะมาหรือเปล่า แล้วก็พอดีพอดีเลย ได้ลุ้นเชียร์กันสนุกเลยแหละครับ
6 ประตูแล้วนะครับในถ้วย น็อกเอาท์ของไทยครับสำหรับดานิโลในฤดูกาลนี้ครับ
ดาวซันโวแล้วนะครับรายการนี้เท่ากับทางอภิวัฒน์เพ็งประโคน นาที 64 นะครับยืนยันประตูลูก 2-2